สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Superhero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นการเดินทางของอัศวินรัตติกาล ผู้ผดุงความยุติธรรมแห่งเมืองก็อตแทม นามว่า Batman ในเวอร์ชันไตรภาคของคริสโตเฟอร์โนแลนที่นำแสดงโดยคริสเตียนเบลผู้ที่เป็น Batman ที่มีความเรียวที่สุดแล้ว ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหา Batman Trilogy ฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ บรูซเวนก่อนที่เขาจะได้กลายมาเป็นอัศวินรัตติกาล มนุษย์ค้างคาวผู้ผดุงความยุติธรรม ที่คอยจัดการกับเหล่าอาชญากรในเมืองที่กำลังถดถอย และแหล่งเสื่อมโทรมที่เต็มไปด้วยเหล่าอาชญากรของเมืองก็อตแทมซิตี้ เขาคือบุตรชายของมหาเศรษฐีโทมัสและมาธาเวนครับ มหาเศรษฐีใจบุญของเมืองก็อตแทมแห่งนี้ ในวันหนึ่งของช่วงวัยเด็กของบรูซครับ เขาและพ่อแม่ได้เดินทางไปดูละครโอเปร่าโดยรถไฟที่ครอบครัวของเขาได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นระบบขนส่งมวลชนราคาย่อมเยา ให้ชาวเมืองได้ใช้กันทั่วถึง และเป็นจุดที่เชื่อมเมืองก็อตแทมเข้าไว้ด้วยกัน มีจุดศูนย์กลางก็คือตึกเวนทาวเวอร์นั่นเอง ดูเหมือนว่าเด็กชายบรูซจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเพียบพร้อมทุกด้าน แต่บรูซเวนในวัยเด็กก็ต้องสูญเสียผู้เป็นพ่อแม่ไป จากเหตุการณ์โจรปล้นทรัพย์หลังออกจากโรงละครโอเปร่ามา เพราะในระหว่างที่ดูการแสดงเขาเกิดกลัวขึ้นมา จากภาพในหัวของเขาเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้ตกลงไปในบ่อน้ำเก่าที่เต็มไปด้วยค้างคาว ซึ่งมันทำให้เขายังคงกลัวเป็นบ้าเป็นหลัง และเป็นภาพที่ติดอยู่ในหัวเขาเสมอมาและนั่นมันได้นำพาการสูญเสียมาให้กับเขา เขาได้สูญเสียพ่อไปในวันที่เขาตื่นกลัว มันทำให้เขานั้นโทษตัวเองมาตลอดครับ ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นความผิดของเขา เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อแม่ต้องตาย และตั้งแต่ในวันที่พ่อแม่ของเขาจากไปครับ บรูซก็ถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาด้วยการดูแลของอัลเฟรดพ่อบ้านที่อยู่กับตระกูลเวนมาอย่างช้านานเมื่อเขาเติบโตขึ้น บรูซก็ได้เข้าเรียนและจบการศึกษาจาก Princeton University และได้เดินทางกลับมายังบ้านของเขาที่เมืองก็อตแทม เพื่อฟังคำตัดสินของโจรที่ฆ่าพ่อแม่เขาศาลได้สั่งตัดสินให้เจ้านักโทษคนนี้ได้รับการลดโทษ และพ้นจากโทษก่อนกำหนด เมื่อบรูซที่ได้ฟังอย่างนั้น มันทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาโกรธแค้น และคิดที่จะจัดการกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาด้วยตัวเขาเอง แต่ทว่าก็โดนมือปืนของฟาลโคเน่ เจ้าพ่อของเมืองก็อตแทมแห่งนี้ สั่งเก็บไปซะก่อน บรูซจึงได้ยืนมองศพของเขาด้วยความพอใจยิ่ง เพราะในที่สุดเจ้าโจรใจโฉดคนนี้ก็ได้รับโทษในแบบที่บรูซต้องการจะให้เป็น หลังจากเหตุการณ์การพิพากษานักโทษที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาได้จบลง บรูซก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเรเชล เพื่อนในสมัยเด็กที่ตอนนี้ทำงานอยู่อัยการเขตเมืองกอตแทม ทั้งสองได้ขับรถดูความเสื่อมโทรมของเมืองแห่งนี้ที่เกิดขึ้นจากพวกอาชญากร ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความเสื่อมโทรมของเมืองนี้ บรูซคิดว่านี่แหละคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พ่อแม่ของเขาต้องตาย บรูซจึงได้เดินทางมาหาฟาโคเน่เพื่อที่จะแสดงให้มาเฟียคนนี้เห็น แล้วรู้ว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวอำนาจที่พวกอาชญากรนี้มี เพราะบรูซคิดว่าเขาได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นบรูซก็ค้นพบความจริงว่าเขายังมีคนที่คอยห่วงใยเขา และตัวเขาเองก็ยังไม่ได้เข้าใจโลกของเหล่าอาชญากรแม้แต่น้อยเลย มันทำให้บรูซเลิกคิดสั้นและตัดสินใจ สลัดคราบคุณหนูผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน ละทิ้งตัวตนของเขาและออกเผชิญโลกกว้าง เพื่อที่จะเข้าใจพวกอาชญากรอย่างแท้จริง มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยครับในระหว่างที่เขาออกเดินทาง บางครั้งเขาเห็นผู้คนมากมายตามที่ต่างๆที่เขาไป บางครั้งผู้คนเหล่านั้นก็ทำเพื่อความอยู่รอด ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นแบบนั้น จนบางทีมันก็ทำให้เขาเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด บรูซได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย และใช้ชีวิตในแบบของอาชญากร จนเขาต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับเหล่านักโทษที่พยายามจะหาเรื่องเขา แต่บรูซก็สามารถเอาตัวรอดและจัดการกับพวกมันมาได้ และก็เป็นที่นี่เองครับที่ทำให้เขาได้พบกับดูกาดหรือรัสอัลกูล พันธมิตรแห่งเงา ผู้ลงทัณฑ์เหล่าอาชญากรอย่างไร้ความปราณี เขาได้ชักชวนให้บรูซเข้าสู่รัสอัลกูล ชายคนนี้ได้บอกให้บรูซนำดอกไม้สีน้ำเงินที่เกิดขึ้นอยู่บนตีนเขา เก็บมันติดตัวไว้ และถ้าสามารถนำมันขึ้นไปจนถึงยอดเขาได้ ที่นั่นบรูซก็อาจจะพบกับสิ่งที่เขารอคอย และตามหามานานก็ได้ ปณิธานดั้งเดิมที่เขาตั้งใจก่อนที่จะออกโลกกว้าง น่าจะอยู่ที่นั่นก็เป็นได้หลังจากที่บรูซถูกปล่อยตัวออกมาครับ เขาก็เก็บดอกไม้ที่ว่า และเดินทางฝ่าพายุหิมะที่กำลังตกหนักผ่านความเลวร้ายของธรรมชาติ จนสามารถขึ้นมาถึงยอดเขาได้ในที่สุดและที่แห่งนั้นมันก็คือที่ตั้งของลาสอัลกูนั่นเอง บรูซได้เข้าสู่การทดสอบในทันที และได้รู้วิธีจัดการกับความกลัว ความโกรธของตัวเอง นอกจากนั้นเขาก็ยังได้รับการฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต่างๆ จนเขาสามารถผ่านการทดสอบสุดท้ายได้ และกำลังจะเข้าสู่พิธีการเป็นลาสอัลกูลอย่างสมบูรณ์ ซึ่งพิธีนี้มันก็คือการสังหารอาชญากรคนหนึ่ง เพื่อเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่การเป็นพันธมิตรแห่งเงา แต่ทว่าบรูซก็ได้ปฏิเสธไป เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเป็นเพชฌฆาตให้ใคร และยิ่งเมื่อได้รับรู้เป้าหมายที่แท้จริงของลาสอัลกูล คือเมืองกอตแทม ก็ยิ่งทำให้บรูซเป็นศิษย์คิดล้างสำนัก ตัดสินใจทำลายลาสอัลกูล และได้ช่วยดูกาดชายผู้ที่เป็นอาจารย์ของเขาเอาไว้ ก่อนที่บรูซจะจากที่นั่นมาให้อัลเฟรดมารับตัว กลับคืนสู่เมืองกอตแทมอีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็มีความคิดที่จะใช้สัญลักษณ์ที่จะไม่มีวันสูญสลาย เพื่อเป็นเครื่องหมายในการออกผดุงความยุติธรรม และอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเมืองบ้านเกิดของเขา ในระหว่างนั้นบรูซก็ได้พบกับค้างคาวตัวหนึ่งที่พลัดหลงเข้ามาในบ้านของเขาทำให้บรูซนึกอะไรขึ้นได้ เขาจึงได้ตรงลงไปสำรวจในถ้ำตรงที่ค้างคาวมันออกมา สถานที่ในวัยเด็กที่เขานั้นเคยพลัดตกลงไป พอลงมาถึงที่นี่ครับ เขาก็ได้พบกับค้างคาวจำนวนมหาศาล และเป็นที่นี่เองจะเป็นสถานที่ฐานบัญชาการทำแบทเคฟของอัศวินรัตติกาลนั่นเองบรูซได้เดินทางมายังเวนเอ็นเตอร์ไพรส์และได้ขอเข้าทำงานในแผนกวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเริ่มต้นเรียนรู้งานต่างๆ เขาได้พบกับลูเซียส ฟ็อกซ์อดีตสมาชิกคณะกรรมการของเวนเอ็นเตอร์ไพรส์ที่สังกัดอยู่แผนกนี้ เขาได้แนะนำอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆ ของฝ่ายวิจัยจนบรูซที่ได้เห็นยุทโธปกรณ์เหล่านั้น เขาก็เกิดไอเดียที่อยากจะเอาไปใช้งาน โดยการเริ่มจากยืมอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้งาน ในการสำรวจถ้ำค้างคาวฐานลับของเขา พร้อมกับการเริ่มออกเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรของเมืองนี้ จากข้อมูลที่เขาได้ มันได้นำพาบรูซให้ไปพบกับจิมกอร์ดอน ตำรวจน้ำดีที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองแห่งนี้ ทั้งสองได้นัดแนะถึงภารกิจที่จะจัดการกับฟาโคเน่ เจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่แอบลักลอบขนยาเป็นประจำแต่ไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาคนนี้ได้บรูซจึงคิดที่จะลงมือเอง เขาได้กลับมาในแผนกวิทยาการของเวนและได้ยืมของกับลูเซียสฟ็อกอีกครั้ง จนไปสะดุดตากับเจ้ารถทัมเบอร์หน้าตาประหลาดเข้ารถหุ้มเกราะที่ต่อไปจะกลายเป็นยานพาหนะที่พาเขาออกผดุงความยุติธรรมและในระหว่างนั้นเขาก็เริ่มออกแบบ costume ของเขาพร้อมกับการสืบข่าวของฟาโคเน่จนได้ข้อมูลมากพอและเตรียมพร้อมที่จะออกปฏิบัติการในค่ำคืนนั้นบรูซที่ตอนนี้ได้สวมชุดมนุษย์ค้างคาวอัศวินรัตติกาลอย่างเต็มตัวก็ได้เปิดฉากเข้าจัดการกับเหล่าลูกสมุนของฟาโคเน่ที่กำลังขนยากันอยู่และตรงเข้าจัดการกับฟาโคเน่ลงไปได้พร้อมกับจับส่งตำรวจเมืองกอตแทมเพื่อดำเนินคดีต่อไปเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้อย่างดีในฐานะผู้พยุงความยุติธรรมจากวีรกรรมครั้งนี้ข่าวของมนุษย์ค้างคาวก็ได้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว Batman ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วแน่นอนครับเพื่อความเนียนไม่ให้ใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของ Batman บรูซเวนเลยได้เล่นบทมหาเศรษฐีออกมาใช้ชีวิตติดนิสัยรวยและเป็นเพลย์บอยเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้นิสัยรวยแค่ไหนลองคิดดูครับแค่เด็กพี่แกลงไปเล่นสระน้ำที่มีไว้โชว์พี่แกก็แก้ปัญหาง่ายๆด้วยการซื้อโรงแรมนี้แม่งเลยแล้วก็เปลี่ยนกฎนั่นซะที่สุดของนิสัยรวยไหมล่ะครับหลังจากที่โชว์ความสุดปังของเขาไปแล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้พบกับเรเชลโดยบังเอิญครับทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวความหลังที่ผ่านมาแต่ทว่าบรูซก็พยายามที่จะบอกถึงสิ่งที่เขาทำอยู่ มากกว่าการกระทำนิสัยรวยที่เรเชลกำลังจะตัดสินตัวตนของเขาในแบบนั้นแต่ทว่าสุดท้ายบรูซก็ไม่ได้บอกอะไรและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปครับบรูซในคราบของ Batman ได้เดินทางมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับการขนยาให้จิมกอร์ดอนได้รับรู้ก่อนที่จะมาจัดการรีดข้อมูลจากตำรวจเลวคนหนึ่งและได้ตรงมาสืบข่าวอีกที่หนึ่งที่นั่นบรูซถูกเล่นงานโดยด็อกเตอร์เคนจากยาหลอนประสาทที่จะทำให้คนสูดดมเข้าไปเกิดความหวาดกลัวภายในจิตใจขึ้นนอกจากนั้น Batman ยังโดนจุดไฟจนท่วมตัวก่อนที่จะกระโดดลงมาแบบไม่มีตัวแสดงแทนไม่มีอะไรที่จะชะลอการตกของเขาได้ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เขาพลาดท่าหนักมากก่อนที่จะกระเสือกกระสนหนีออกมาได้และติดต่ออัลเฟรดให้มารับตัวเขาออกไปหลังจากที่สลบไปนานถึงสองวันด้วยกันเขาก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับจากยาถอนพิษที่ลูเซียสฟ็อกได้สกัดมันขึ้นมาซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาอีกด้วยทว่าบรูซก็ได้รู้ข่าวที่เรเชลจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลอาคัมอไซรัมโรงพยาบาลจิตเวชของเมืองกอตแทมทำให้บรูซได้ติดตามเธอไปและได้เข้าช่วยเหลือขณะที่เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายบรูซได้จัดการพวกของด็อกเตอร์เคนไปทีละคนสองคนจนสามารถจับตัวการได้และรีดเค้นเอาข้อมูลแผนการที่พวกมันกำลังทำอยู่จนด็อกเตอร์เคนได้เผยข้อมูลออกมาทำให้บรูซได้รู้แผนการทั้งหมดนี้ว่ามันคือฝีมือของพวกลาสอัลกูลกลุ่มพันธมิตรแห่งเงาที่เขาได้จัดการลงไปแล้วแต่ทว่าเหตุไฉนพวกมันจึงกลับมาได้ Batman ได้ฝากตัวเรเชลที่เจอกับฤทธิ์ยาหลอนประสาทไว้กับจิมกอร์ดอนเพื่อนำเธอออกมาข้างนอกและ Batman ก็ได้เรียกกองหนุนมาช่วยโดยการใช้คลื่นเสียงเรียกกองทัพค้างคาวมาเพื่ออำพรางตัวให้สามารถออกมาจากตึกแห่งนั้นได้ก่อนที่เขาจะตรงมาพาเรเชลไปขึ้นรถแบทโมบิลสิ่งหนีตำรวจที่ยกกันมาเพื่อจับกลุ่มตัวเขาต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถหุ้มเกราะที่ดุดันและพลิ้วไหวมากๆครับนอกจากจะติดอาวุธสงครามที่ใช้เปิดทางแล้วยังสามารถวิ่งบนหลังคาได้อีกด้วยจากนั้น Batman ก็ใส่เกียร์หมีพร้อมกับเหยียบตีนผีพาเธอซิ่งหนีตรงเข้าถ้ำแบทเคฟมาได้ในที่สุดก่อนที่จะใช้ยาถอนพิษให้กับเรเชลได้ทันเวลาพอดีหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาบรูซก็ได้ฝากยาถอนพิษให้เธอไปมอบให้กับจิมกอร์ดอนก่อนที่เขาจะสละคราบ Batman กลับมาสวมบทบรูซเวนในงานเลี้ยงวันเกิดของตัวเองในระหว่างที่พบปะกับแขกในงานครับเขาก็ต้องตกใจเมื่อต้องพบกับดูกราดหรือราสอาลกูลตัวจริงที่ได้พาเหล่าพันธมิตรแห่งเงามายังงานเลี้ยงของเขาเพื่อที่จะจัดการกับบรูซนั่นเองทำให้บรูซที่ห่วงอันตรายของคนอื่นๆได้ไล่แขกทุกคนกลับบ้านไป และเขาก็ได้รับรู้ถึงแผนการของรัสอัลกูลที่จะใช้ยาหลอนประสาทกับผู้คนทั้งเมืองกอตแทมโดยเริ่มที่เกาะเนโรเป็นจุดแรกเพื่อทำให้กอตแทมตกอยู่ในความหวาดกลัวและก็เพื่อทำลายล้างเมืองกอตแทมแห่งนี้บรูซและลาสอัลกูลได้เปิดฉากต่อสู้กันในคฤหาสน์แห่งนี้ที่กำลังไฟลุกท่วมเลยครับซึ่งเป็นบรูซที่พลาดท่าให้กับอาจารย์ของเขาติดอยู่ในเพลิงที่กำลังลุกไหม้ก่อนที่จะได้อัลเฟรดพ่อบ้านใจกล้าที่เป็นเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเข้ามาช่วยจนคนทั้งคู่สามารถหลบหนีตรงลงมาได้อย่างถ้ำแบทเคฟในตอนนี้เมืองกอตแทมได้ตกอยู่ในความโกลาหลและความหวาดกลัวบรูซเวนที่กำลังสิ้นหวังเขาก็ได้ฮึดสู้อีกครั้งกลับมาสวมชุด Batman และได้ติดต่อวางแผนกับจิมกอร์ดอนเพื่อที่จะหยุดยั้งแผนการที่ลาสอัลกูลจะใช้รถไฟในการแพร่กระจายสารพิษไปทั่วเมืองกอตแทมบรูซได้ตรงเข้ามาช่วยเลเชลเอาไว้จากเหล่านักโทษโรคจิตที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากฝีมือของลาสอัลกูลและนั่นมันทำให้เรเชลรู้ว่า Batman ก็คือบรูซเวนเพื่อนตั้งแต่สมัยวัยเด็กของเขานั่นเองบรูซได้พยายามไล่ล่าลาสอัลกูลและได้ต่อสู้กับเหล่าศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันแต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นมาได้เขาได้ใช้ปืนตะขอยิงติดกับรถไฟเอาไว้โหนไปราวกับสไปเดอร์แมนจนสามารถเข้ามาในรถไฟได้ในที่สุดและตรงเข้าไปจัดการกับผู้เป็นอาจารย์การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสีครับและด้วยความช่วยเหลือของจิมกอร์ดอนก็ทำให้บรูซสามารถหยุดยั้งและเอาชนะอาจารย์ของเขาเอาชนะลาสอัลกูลได้สำเร็จนั่นเองหลังจากหยุดยั้งเหตุการณ์หายนะของเมืองกอตแทมเอาไว้ได้บรูซเวนมหาเศรษฐีขี้เมาเผาบ้านตัวเองก็ได้กลับมาบริหารบริษัทที่พ่อของเขาได้เป็นคนริเริ่มเอาไว้บรูซและเลเชลได้พบกันอีกครั้งครับตอนนี้เธอรู้แล้วว่า Batman ได้สวมหน้ากากของบรูซเวนเอาไว้เธอขอโทษในสิ่งที่เธอเคยคอรหาเอาไว้เธอบอกกับบรูซไปว่าเธอยังรักและยังรอบรูซเวนคนเดิมคนนั้นรอจนกว่า Batman จะคืนคนรักให้กับเธอและทั้งสองก็ได้จูบกันครับเพราะความรู้สึกดีๆที่มีให้กันถึงตรงนี้บรูซเวนได้เรียนรู้และเข้าใจถึงบทบาทของตัวตนของเขาดีขึ้นและบรูซก็ยังคงจะปฏิบัติหน้าที่นี้ต่อไปเพราะยังมีเหล่าอาชญากรอีกมากมายและเจ้าด็อกเตอร์เคนและลูกสมุนโรคจิตของพวกมันยังคงรอยนวลอยู่นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวการเดินทางของอัศวินรัตติกาล Batman ในฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนซึ่งคลิปนี้ก็เป็นเนื้อหาของ Batman ภาคแรกพอดีไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ตรงลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้กดไปรับชมกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีนะครับ